สวัสดีครับนักเรียนครับ วิดีโอนี้เป็นการกลับมาใช้โปรแกรม PowerPoint ใน ในเครื่องทรัพยากรในเครื่องนะครับ จาก อี พี ที่แล้วซึ่งเราทำบน อีเมลหรือบนไดรฟ์แล้วไม่สามารถหรือหา ปุ่มเซฟเป็นภาพยังไม่ยังไม่พบนะครับ ก็ หลีกมาใช้เป็นโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องเปิดขึ้นมาครับ สิ่งที่เราดาวน์โหลดรูปภาพไปแล้วนะครับ ดาวน์โหลดรูปภาพไปแล้วเราก็สามารถที่จะเอารูปภาพเหล่านี้ไปทำเป็น รูปภาพ พี เอ็น จี หรือ JPEG ก็ได้ครับ ไปเปิดโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องครับ ในที่นี้เป็นโปรแกรม PowerPoint ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ก็ขอเปิดขึ้นมานะครับ จะมีตัวเก่าก็ขอสร้างไว้ในตัวเก่าก็แล้วกัน สร้างไว้ในตัวเก่านะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่คือการทำเป็นรูปภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะไปสร้างใหม่ครับ ไปสร้างใหม่ เปิดหน้าขึ้นมาหน้าใหม่ครับ แล้วก็ สร้างวงกลมครับ ขนาดเท่าๆกันประมาณนี้ เปลี่ยนสีหรือเอาเส้นขอบออกก่อนก็ได้ ไปที่ตัวนี้ครับ เส้นขอบออกก่อน ไม่มีเส้นขอบนะครับ อ่า ไม่ใช่ ดูก่อนนะครับ ดูก่อน อันนี้เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีตามที่เราชอบนะครับ เส้นขอบไหน ไม่มีเส้นขอบ อ่า แล้วก็เอาแค่นี้ก่อนตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิด คลิกขวาก็ได้ครับ รูปนี้นะครับ Format Shape นะครับ เปิดขึ้นมา แล้วมันจะมีตัวข้างล่างฝั่งนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะไปจัดการได้นะครับ เหมือนกันกับบนเว็บไซต์ที่เราทำนะครับ เลือกตัวนี้ก็ได้ อันนี้จะมีสีตัว จะมีปกติ ปกติมันจะมีสีตัว อาจจะลบออกสักเหลือให้เหลือสามก็ได้ เช่น อยากจะลบตัวนี้เราก็คลิกเลือกเสร็จแล้วไปที่เครื่องหมาย delete นะครับ นี่จะเหลือแค่สาม เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ เลือกสีครับ แต่ละข้าง นะครับ เลือกสี ชอบสีอะไรก็ เลือกได้เลยนะครับ เนี่ยเลือกสีครับ สีอื่นก็ได้ ดูการเปลี่ยนสีของเขา นะครับ การเปลี่ยนสี การทำให้สีมันน่าดูมากขึ้น ลาย ออนไลน์ไหม เอาเส้นไหม นะครับ ถ้าไม่เอาก็ no นะครับ ถ้าเอาก็ ตัวนี้ครับ เลือก ให้มันดูสวย ให้มันถูกใจนะครับ ทำให้มันถูกใจตัวเอง ตัวอื่นล่ะ ตัวอื่นเป็นยังไง สีเหมือนจะไม่ ไม่ค่อยสวยนะครับ เอาสีเดียวกันกับตัวแรก ตัวแรกสีนี้ ตัวที่สองก็สีเดียวกันดีกว่า นะครับ สีเดียวกัน สีเดียวกัน ตรงกลางจางมานิดนึง อย่างนี้ครับ ก็จะได้สีที่ อ่า มานี้นะครับ ต่อไปเราก็ ไม่จำเป็นต้องมาตกแต่งอีกนะครับ แค่เปลี่ยนสีมันก็มาแล้ว Copy ไว้เลยก็ได้ ด้วยการกดปุ่ม กดปุ่ม Control ครับ Control เห็นไหมครับ เมาส์จะเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ กดปุ่ม Control ค้างไว้จะเป็นเครื่องหมายบวกให้เราลาก ลากมา ลากไปอีกครับ เป็นสีภาพ สีภาพนะครับ แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนสีก็ตัวนี้นะ เอาสีอะไรก่อน เอาสีสีนี้ นะครับ แล้วก็ตาม ด้วยตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันสองข้าง ตรงกลางก็เอาจางนิดนึง จางขึ้นมาหน่อยนิดหนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ นะครับ อ่า เลือกแบบนี้ ตัวนี้บ้าง สีที่ อ่า ตัวล่างนี่แหละ แล้วก็ ตัวนี้เลยครับ แล้วก็ตรงกลางครับ ตรงกลางเอาจางกว่านี้นิดนึง นี่ อย่างนี้ครับ แล้วก็ลากตัวนี้ นะครับ นี่ ก็จะได้สีที่เรา เอ่อ เอาขนาดเท่ากันก็ได้นี่ ตัวนี้เอาเท่าไหร่ ลบสามสิบ ตัวนี้ก็ เอ่อ ลบสามสิบด้วยก็ได้ จะได้เท่ากัน นะครับ มาตัวนี้ครับ เปลี่ยนสี สีไหนที่เราเอาแล้วก็ไม่ต้อง อ่า สีนี้บ้าง ตรงกลางครับ อ่า แบบนี้ แล้วก็ ลบ สามศูนย์ครับ มันก็จะออกมารูปภาพแบบนี้ นี่อยู่ตรงไหนเอ่ย สีนี้ สีนี้อยู่ตรงไหน นี่ก็ ลบสามสิบ สามสิบก็จะได้สีที่ มีแนวโน้มลักษณะเดียวกัน นะครับ เอาสี คนละสี อ่าก็จะได้สีเดียวกันแล้วก็ตรงนี้ครับ ลบสามสิบ อ่ะก็จะได้ลักษณะสีขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เราก็ไปเอารูปภาพมา แทรกครับ รูปภาพ รูปภาพที่เราดาวน์โหลดมานะครับ อยู่ไหนต้องไปหาให้เจอ เนี่ยครับรูปภาพที่ดาวน์โหลดมาครับทีละภาพครับ ก็จะมาอย่างนี้เราก็ลากมาใส่ครับ ใหญ่เกินเราก็ปรับตามสภาพครับ อ่าต่อมาครับ สามเลือกเลยสามตัวเลย แล้วก็ ออกมาอย่างนี้ครับ เราก็ลากขึ้นมาทีละตัวครับ ได้ภาพ นะครับ ได้ทั้งสี่ภาพนะครับบางทีบางคนก็อาจจะพิมพ์ชื่อ นะครับพิมพ์ชื่อลงไปด้วยก็ได้พิมพ์ชื่อก็จะใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้คลิกตัวนี้เสร็จแล้วมาพิมพ์พิมพ์เสร็จลากใส่ตรงนี้ครับ เช่น home home นะครับเราก็ลากมาใส่ตรงนี้ ตัวหนังสือใหญ่ไปก็ลดลงหน่อย นะครับหน้าหลักเป็นแบบนี้นะครับหรือจะใส่สีด้วยก็ได้แล้วแต่ใครอยากจะตกแต่งตัวหนังสืออันนี้ก็เคยเรียนไปแล้วเคยทำไปแล้วนะครับ เคยทำไปแล้วนะ ตัวไหนที่มันออกชัดๆหน่อยก็เลือกมา นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น Google เราก็มา พิมพ์ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ใส่สี ตัวหนังสือให้มันคือหน่อยให้มันดูเด่นขึ้นนะครับ ดูเด่นขึ้น ตัวไหนดีอ่าอาจจะปรับตัวหนังสือให้เล็กกว่านี้ก็ได้ครับ เล็กกว่านี้ก็ได้ไปอีก เขาเรียกอะไรเอ่ยซื้อ หรือ ตลาดก็ได้อ่า ตลาดก็ได้ การตลาดนะ อาจจะเป็น สีที่มันเด่นขึ้น สีที่มันเด่นขึ้นกับพื้นวงกลมนะครับ เนี่ยยังไม่เด่น ต้องสีแดงมั่ง นี่อย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ค้นหาก็ได้ ค้นหา ค้นหาในมือถือนะครับ ตัวนี้หมายถึงค้นหาในมือถืออ่าเปลี่ยนให้มันเสร็จก่อนก็ได้ คือไหมตัวแดงเนี่ยคือไหม อ่านี่จะเป็นตัว สีฟ้ามากกว่า มองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็น อ่ะสีเหลืองจะมองเห็นดีกว่า ตัวหนาไหมเอาตัวหนาไหม ตัวหนาก็คลิกคลุมตัวหนา นะครับตัวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้ใหญ่แล้วอ่าทีนี้ก็เมื่อมันได้แล้วอันนี้ทำแบบว่องไวรวดเร็วไม่เอาถึงขั้นสวยงามนะครับไม่ได้เอาถึงขั้นสวยงาม นะ เพียงแค่ ทำให้ดูเป็นเบื้องต้นแค่นั้นเอง นะครับแล้วเราก็บันทึกทีละภาพครับด้วยการคลุม ทีละภาพอย่างนี้ครับแล้วคลิกขวาเลือกจุดที่คลิก ด้วยเพราะว่าบางครั้งคลิกแล้วไม่เจอคำนี้นะนี่คำนี้นะครับ คำนี้ เราก็เซฟเข้าไปครับเซฟไปอยู่ในที่จริงต้อง อ่า ต้องต้องเก็บข้อมูล ภาพของตัวเองไว้ก่อนจะดีกว่านะครับด้วยการไปเปิด เปิดมาอยู่ที่ไหนครับ หาให้เจอนะ ส่วนมากเซฟแล้วก็หาไม่เจอครับ หาไม่เจอก็ คิดว่าตัวเอง ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาก็มีอย่างนี้เป็นต้นครับเออจะพิมพ์ว่าแอป ภาพแอปนะ คลิก อ่า นี่คือภาพที่ดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ นะครับแล้วก็ย้ายครับ ย้ายอยู่ในโฟลเดอร์นี้ เสร็จแล้วโฟลเดอร์นี้อาจจะเอามาอยู่ข้างนอกก่อนก็ได้ นี่เอามาอยู่ข้างนอกก่อน นะครับเอามาอยู่ข้างนอกนี่คือตัวนี้นะครับแล้วเราก็ไป เซฟ เซฟตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ไปตัวนี้ครับ ตั้งตามชื่อนะครับ โฟลเดอร์อยู่หน้าเดสก์ท็อปเมื่อกี้ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะ ตั้งตามชื่อครับ Home ครับ Home นะครับ อ่ะ ได้แล้ว ต่อไปรูปที่สองครับ คลิก เลือกเซฟ ต้องเลือกทั้งหมดทุกภาพนะครับ ทุกภาพในตัวเดียวกันเนี่ย อ่า อันนี้ Google Google นะครับ อ่า เลือกแบบนี้ครับ คลิกขวาเลือก เลือก Save Picture อ่า Save as Picture อันนี้ตลาดก็ Market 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 อ่า พิมพ์ถูกไหม ไม่รู้ละ ไปก่อนก็แล้วกัน อ่า ตัวนี้ นะครับ เนี่ย ถ้าเราไปเลือกแค่ตัวเดียว มันก็จะมาแค่ตัวเดียว เลือกแค่ เลือกไม่ครบ เลือกได้เท่าไหร่ มันก็จะมาเท่าที่เราเลือกนะครับ เราต้องคลุมเลือก แล้วก็ดูให้ดีด้วยว่า เลือกมาครบหรือยัง ค้นหา S S E A R C H Search นะครับ อันนี้ก็ Market ถ้าพิมพ์ไม่ถูกก็การตลาดเลยก็ได้ อ่า เซฟ แบบนี้ครับ อันนี้ก็จบแล้ว ตัวนี้จบแล้วนะครับ อ่า เซฟไว้ก่อน จบแล้ว ต่อไปก็ไปที่ เว็บของเรานะครับ เว็บของเราคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ย่อหน้ามา เสร็จแล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาครับ เออ ไม่ใช่ดิ ตัว ตัวนี้ครับ เปิดขึ้นมาครับ เราจะเอาแค่ อันนี้ถ้าพิมพ์ไม่ถูกเราก็แค่ เอฟ สอง ครับ การตลาด อ่า นะ ถ้าคน คนใดที่พิมพ์ไม่ถูกก็ การแบบนี้ก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ครับ เอาเฉพาะรูปนี้นะ ไอ้รูปพวกนี้ไม่เอามานะครับ อ่า ลากมา ปล่อย เป็นอันเสร็จนะครับ ส่วนการส่งก็ อ่า แชร์ครับ ปุ่มแชร์ นะ อย่าลืมนะ ปุ่มแชร์นะครับ ตรงไหนเอ่ย ย้อนกลับครับ ย้อนกลับนี่มาที่ตัวสามเนี่ย แชร์ตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ มาตัวนี้ แต่เวลาส่งเนี่ยต้องบอกชื่อตัวเองด้วยนะครับ บอกชื่อชัดเลขที่ตัวเองด้วย คลิกเข้าไปครับ มันก็จะมีคำแบบนี้ เราก็แชร์ครับ ตัวนี้ครับ คนแล้วก็คัดลอกลิงก์ เอาลิงก์ตัวนี้แหละ ไปส่งนะครับ ถ้าไม่เปิดเป็นทุกคน อาจารย์จะเข้ามาตรวจไม่ได้นะครับ เข้ามาตรวจไม่ได้ มันเปิดเข้าไม่ได้อะนะครับ ต้องแชร์เป็นทุกคนด้วยนะครับ หรือใครที่ส่งตัวนี้ก็แชร์ตัวนี้ไป หรืออยากให้ดูทั้งโฟลเดอร์ก็ถอยมาอีกหนึ่งหนึ่งตัวครับ อ่า อีกหนึ่งตัวก็คือ ตัวเนี้ย ตัวที่เราสร้างอาจจะตั้งชื่ออื่น นะครับ อาจจะตั้งชื่ออื่นเนี่ย ตัวเนี้ยอยากให้ดูทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ในโฟลเดอร์นี้ อยากให้ดูทั้งหมดก็ มาเลือกข้างนอกครับ แล้วก็ไปเหมือนกันครับ เหมือนเดิม จำกัดเนี่ยเปิดไม่ได้นะ ถ้าจำกัดไว้ นะครับ ต้องมาที่คัดลอกตัวนี้ทุกคนเลือกเป็นทุกคนเสร็จแล้วก็คัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วก็เอาไปส่งครับนี่ไปส่ง นะ ไปคำว่าตอบกลับตัวเนี้ย คลิกเข้าไปพิมพ์ชื่อชั้นสกุลเลขที่ตัวเอง แล้วก็ วางลิงก์ลงไปครับ วางลิงก์ลงไปแบบนี้ Control V วางลิงก์ลงไป แล้วอาจารย์จะมาตรวจได้นะ อ่านี่คือการส่ง นะครับ แล้วก็อย่าลืม Enter ไม่ใช่มาลบตามแบบนี้นะครับ ให้ Enter กลับไปให้มันส่งกลับไป คือถ้าถ้า Enter แล้วมันลบออกไม่ได้เนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันลบออก ไม่ครับ อ่านี่ก็เป็นการทำงานในเรื่องของ อ่าในเรื่องของ โฟลเดอร์ในเรื่องของการสร้างรูปภาพนะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่สองที่เราทำกับเครื่องนะครับทำกับเครื่อง นะครับ ทรัพยากรที่มีอยู่ในเครื่องเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาดึงภาพพวกนี้ไปใช้ นะครับ อันนี้อันนี้ผิดนะ มาไม่ครบนี่หายตัวหนึ่ง หนึ่ง อ่าเอาตัวนี้ออกนะครับ หายตัวไหน Google หาย Google นะครับ Google อยู่นี่ไม่ได้เอาไปครับนี่ลากมาปล่อย รูปที่ไม่เกี่ยวข้องก็ลบออกนะครับ มันจะเปลืองพื้นที่กินพื้นที่เรา อ่าเสร็จแล้ว หรือจะดูเป็นเป็นภาพก่อนก็ได้ว่าไอ้ตัวที่เราลากไปมันเป็นยังไง นะครับ นี่ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ